เกษตรอินดี้สวัสดีจ้าพี่น้องก็มื้อนี้สิ พามาหาอยู่หากินเด้อจ้าสิพามาลงลงเบ็ดจ้าพี่น้องนี่เด้อจ้าพามาเบิ่ง สิพามาลงเบ็ดเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงแลงเด้อจ้าก็ ว่าสิลงเบ็ดไว้สักก่อนนะจ้ะ เป็นเฮาใส่เป็นเหยื่ออีปูพี่น้องนี่จ้ะ เห็นเพิ่นเฮ็ดดอกจ้าว่าสิลอง ลงเบิงว่าสิได้คือเพิ่นบ่เห็นเพิ่นใส่เป็นเหยื่ออีปูจ้ะเฮาก็สิลงไว้แล้วก็เดี๋ยว เฮาจังมายามอีกเทื่อนึง อันจักประมาณ ทุ่มนึงจ้ะ ถ้าเกิดว่า ยามแล้วบ่ติดเบิ่งอีกเทื่อก็ยามมื้อเช้าเลยเด้อพี่น้อง เห็นเพิ่นใส่เป็นเหยื่ออีปูเด้อจ้ะ จ้ะพี่น้อง จักเฮ็ดจังสีหรือบ่นะ เออ นี่ ได้ละเด้อจ้ะนี่แต่ก็สิเอาไปเสียบพี่น้อง นี่เด้อจ้ะ สิมีอยู่ห้าคันจ้ะเดี๋ยวสิลงจักห้าคันเดี๋ยวสิใส่เหยื่อไว้ก่อนเด้อจ้ะ เบ็ดนี่กับเบ็ดพลาสติกซื้อมาคันละยี่สิบบาทร้านทุกอย่างยี่สิบเด้อจ้ะ ก็แต่ว่าซื้อมาก็เคยได้ ลงได้อันปลาคอใหญ่ไปสามตัวแล้วพี่น้อง เบ็ดหุ่นนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าตอนนั้นใส่เป็นอันเหยื่อเขียดแม่จ้ะ วันนี้เราก็สิลองเปลี่ยน เป็นเหยื่ออีปูเด้อจ้ะพี่น้องเด้อจ้ะ สิใส่ ใส่ให้ครบใส่เหยื่อให้ครบจักหาคันก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวสิ ไปยายอยู่อันรอบๆสระสระเจ้าของนี่แหละพี่น้องแต่ว่าลงเอาอัน ลงเอาปลาขึ้นกินแม่จ้ะ ปลาที่เขาเลี้ยงไว้ตอนนี้ปลานิ่นกะหลายแล้ว ออกแม่แพร่ลูกแล้วเด้อจ้ะแล้วก็ปลาคอกะหลายปลาคอนี่สิเอาออกแม่จ้ะ เด้อจ้ะ จักสิได้หรือบ่เนาะเพิ่น วิธีการเกี่ยวอีปูนี่แอบเบิ่งนิดเดียวเองจ้ะบ่แน่ใจว่าเพิ่น <laughs> เกี่ยวจังสี่หรือบ่นะ เห็นอยู่แวบๆ จ้า อันนี้เด้อจ้ะก็ครบแล้วเด้อจ้ะทั้งเบิดห้าคันแล้วก็สิ ไปปักไว้รอบขอบสระเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ จ้ะ กวนอย่ากวนแพนดี้ถอยไปถอยไปย่านแต่หมาสิไปโดน กล้องดอกจ้ะเฮ้ยแพนดี้ ถอยไปลูกถอยไป คันที่หนึ่งเราเด้อพี่น้อง จะไปเบิ่งคันที่สอง แล้วก็สาม เหลืออีกสองคันสุดท้ายเด้อจ้า ไปจักนาทีแล้ว อู้สิไปมุมสาฝุ่นเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าก็ใส่ครบทั้งเบิดห้าคันแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวเฮาจังอัน มาเบิ่งกันพี่น้องว่าสิได้บ่เด้อจ้า ก็คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า